สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบรรยากาศบนรถ ตอนเช้าๆเดินทางครับ เข้าจันทบุรีอีกแล้ว บังเอิญผมได้ไปเห็น การโพสต์ของ นายโลมสสพรรคประชาชน ผมก็ไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่ละครับ แต่ปรากฏว่า เขาว่าการที่ ชั้นสิบสี่ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า นายกหรือพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยครับไปคบกับเผด็จการเขาว่าอย่างนั้น ในความคิดของนายโลมนะครับ นี่คือความคิดของนายโลม คือไม่ไม่จบไม่สิ้นพูดง่ายๆ ไม่จบไม่สิ้น ถ้านายโลมคิดอย่างนั้นครับ ถ้าคิดว่า พรรคเพื่อไทยไปคบใครอ่ะ ยังคบกับพรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนา หรือพรรคประชาธิปัตย์ พรรครวมไทยสร้างชาติ ว่าไปคบกับเผด็จการ นี่เป็นภาพที่นายโลมนะครับซูมมา แล้วก็พูด ทีนี้ผมพูดบ้างครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้านายโลมคิดว่าการที่เป็นแบบนี้ในชั้นสิบสี่เนี่ย ต้องคบกับเสรี ต้องคบกับพรรคประชาชนอย่างนั้นสิ มันถึงจะไม่มีชั้นสิบสี่ ถึงจะไม่มีเรื่องแบบนี้ ผมถามกลับนะทีนี้นะ ผมถามกลับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ผู้สมัครสทสมุทรปราการ ผู้สมัครสทเชียงราย เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ยาไอ ยาเสพติด ผมถามกลับไปที่โลมบอกว่าตกลงเนี่ย โลมคบกับคนค้ายาใช่ไหม ถามงี้แหละ ถ้าจะเอากันด้านด้านถ้าจะเอาดื้อๆแบบนี้ครับ ถ้าจะถามแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยครับ ผมขอบอกว่าโลมคบกับคนค้ายา เพราะว่าคนค้ายาที่ตำรวจจับได้ อยู่ในพรรคของโลมเอง เป็นสมาชิกพรรค เอาสิ กับกรณีที่บอกว่า นายกอุ๊งอิ๊ง นายกทักษิณพรรคเพื่อไทยไปคบกับพรรคการเมืองที่พี่น้องประชาชนเลือกเข้ามาเหมือนกัน บอกว่าไปคบกับเผด็จการ นี่เป็นคำพูดคำจาของนายโรมพูดนะ แต่ผมถามกลับไปอย่างนี้ครับนายโรมจะตอบสังคมว่ายังไง เพราะว่ามันเห็นชัดนะตรงนั้นมันยังเห็นไม่ชัดนะ ที่คุณไปกล่าวหาเขาบอกว่าเขาเป็นเผด็จการ เขาคบกับนักการเมืองที่ได้เรียกได้คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนมา เขาไม่ได้ไปจับมือประยุทธ์เขาไม่ได้ไปจับมือประวิตรวงษ์สุวรรณ เล่นกันสิโรมไม่มีปัญหาครับ มึง บอกสังคมแบบนั้นกูก็บอกสังคมแบบนี้เหมือนกัน ว่ามึงเนี่ยคบกับคนค้ายา ค้ายาไอ หลายแสนเม็ดทีเดียว เอาไหมล่ะครับ ถ้าพี่น้องอยากได้ อยากได้พรรคแบบนี้ อยากได้คนแบบนี้พี่น้องก็เลือกเข้าไปครับ พยายามที่จะขยี้พยายามที่จะบด ทั้งๆที่ ในกรณีต่างๆยกตัวอย่าง บุ้งเองครับบุ้งไปอดอาหาร อยู่ในเรือนจำ แต่คนละกรณี ผมต้องใช้คำว่า คนอยากตายกับคนไม่อยากตายอ่ะ มันต่างกันไหมเอาชัดๆเนี่ยใครจะเกลียดจะชังผมไม่ว่า อ่า ปฏิเสธการไปหาหมอ ปฏิเสธการกินข้าวกินปลา ผิดกับกรณีของ นายกทักษิณครับนายกทักษิณยังต้องการที่มีชีวิต ออกมาต่อสู้ ออกมาพัฒนาออกมาช่วยเหลือประเทศ มันคนละกรณีกัน อย่าให้ขึ้นครับ อย่าให้ถามครับ เวลามันย้อนมันย้อนเก็บครับต้องบอกมันเก็บนะ คุณไม่ใช่ว่าอย่างเดียวครับขี้เมาด้วยขับรถชนคนด้วย ในพรรคของคุณอะ ที่เป็นข่าวมาแล้วครับพูดไม่ผิดหรอก เพราะว่ามันเป็นข่าวมาแล้ว โดนถอดออกจากการเป็นสสมาแล้ว คดีอะไรบ้างอะลวนลามอย่างเงี้ย คุณคบแต่ละคนเนี่ยครับ มันดีกว่าเผด็จการเหรอ ผมถามหน่อยครับ ผมไม่ได้ชอบเผด็จการแต่คุณมาขยี้แบบนี้ครับผมขอถามกลับไปว่าพรรคประชาชนและนายโรมคบกับคนแบบนี้เหรอคนดีเหรอ สังคมรับได้เหรอ ใครจะชอบจะชังผมไม่ได้ว่านะครับผมชัดเจนอยู่แล้ว สำหรับการผม พูดแต่ละคลิป พูดแต่ละคา ผมก็ถามตรงๆเนี่ยครับ โรมดีเหรอครับ โรมคบกับคนแบบนั้นน่ะดีเหรอ ทั้งๆที่ตัวเองก็มีตำหนิเต็มตัว พรรคตัวเองก็มีตำหนิเต็มตัว แต่ใช้วาทกรรมถามคนนั้นถามคนนี้กับเซาคนนั้นคนนี้ครับ ต้องถามกลับเหมือนกันครับ มันต้องถึงลู่ถึงคนครับ มันต้องเกลือกิ้มเกลือ กันขนาดนั้นเลยครับ ถ้างั้นเอาพวกนี้ไม่อยู่ครับ ผมถามนะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ใครที่อยู่ข้างเคียงใครที่รู้จักกระโลมถามบอกว่าหนุ่มเสรภูมิถามบอกว่าการที่พรรคการเมืองตัวเองนี่ครับ มี คนค้ายา โดนจับ มันบ่งบอกถึงว่าพรรคการเมืองของคุณนะครับไปคบกับพวกนี้เหรอ ตอบมาครับ ตอบมา เพราะว่ามัน ชัดเจนมากครับ ต้องถือบอกว่าคาหนังคาเขาทีเดียวล่ะครับ และเป็นสมาชิกพรรคด้วย เออ แต่ว่าถ้ากรรมที่คุณพูดมาเนี่ยครับ คือสมัยก่อนเองครับพรรคพรรคเพื่อไทยเองเขาก็ไม่ได้ไปจับมือกับพรรคเผด็จการนะ เขาก็ยอมรับครับ เขาก็ทน ทั้งทั้งที่เขามาคะแนนอันดับหนึ่งครับ แต่นี่ครับ การที่จะไปเล่นกีฬาครับถ้ากรรมการเขาบอกว่าแพ้ มันก็ต้องแพ้ไหมครับ มันต้องยอมรับไหมครับเพราะเราอยู่ในกติกา ไม่ยอมรับเขาก็จะลงโทษครับคาดโทษก็ว่ากันไปครับ แต่ในใจเราไม่ยอมรับหรอกครับ แต่อย่ามาเดียดกันพวกเดียวกันครับ ต้องบอกเดียดคนพวกเดียวกันครับมีแนวคิดคล้ายๆกัน พูดง่ายๆผู้บริโภคอยู่ฝั่งเดียวกันครับ แต่คุณจะเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นครับคุณไม่มองพรรคคุณเองนี่ทำอะไรให้กับสังคมบ้าง เปรียบเทียบเลยครับ ระหว่างโรมกับทักษิณนี่ก็ยังเทียบกันไม่ติดเลย ที่ออกมาพูดกันเนี่ยครับนั่งอยู่จอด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 เนี่ยครับตอนนี้คุณกลับไปเป็นมือเป็นไม้ให้กับพวกเผด็จการ พวกพันธมิตร เพราะคุณไม่สามารถที่จะเอากระแสอะไรที่จะมากระตุ้นคุณได้ เวลาเขาพูดเวลาเขาจากคุณก็เอออห่อหมกเข้าไปด้วยครับครับครับผมผมไป นั่นหมายความว่าคุณหมดแล้วซึ่งปัญญาที่จะบริหารพรรค ทำให้พรรคดีขึ้นกว่านี้ คุณอย่าโกหกตัวเองเลยครับ มันโกหกตัวเองได้ไม่นานหรอกครับ ว่าตอนนี้พรรคนี่กระแสแรงเหลือเกินครับใครๆก็ชอบใครๆก็สนใจครับพรรค ประชาชนนี่ครับ คุณคิดว่าคุณไม่โกหกตัวเองเหรอ เลือกที่ไหนแพ้ที่นั่น นี่กระแสอะไรมาเนี่ยครับ กระแสยาเสพติดหรือไง พรรคประชาชนคัดเลือกคนมาเนี่ยครับมีแต่คนดีๆผ่านการคัดสรรมาแล้ว ไม่งานไม่หยาบเลย มีแต่คนดีๆ คนอยู่ในกฎหมายถือกฎหมายบ้านเมืองเป็นใหญ่ อย่างนั้นเหรอครับ แค่นี้เขาก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองครับสื่อเขาก็ออก ประนามพรรคคุณ เป็นว่าเล่นอยู่ตอนนี้ครับ นั่นหมายความว่า สิ่งที่พวกคุณทำมามันยังไม่ละเอียดพอ การกลั่นกรองแต่ละคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในพรรคเนี่ยครับยังไม่ดีพอครับ แล้วคุณจะมาติฉินนินทาคนอื่นได้ยังไงล่ะครับ มาดูพรรคตัวเองก่อน ว่าตัวเองทำได้แค่ไหนครับ มีความเชื่อมั่นได้ขนาดไหนครับ เอาสมมุติว่าไอ้พวกนี้ครับไปเป็นสสหลุดเข้าไปเป็นนะครับมันก็ไม่ต่างกับสวหัวไปละวะ ใช่ไหม เออสวหัวเนี่ย มันทำโพยหัวกันเข้าไป แต่นี่ฮะ ถ้ามันเข้าไปเป็นสสแล้วก็เอกสิทธิ์การค้ายงค้ายานี่มันมีนะเออ ไปอยู่ในเทศบาล ไปอยู่กับการเมืองท้องถิ่นนะครับ ลงไปหาพี่น้องประชาชนนะ ไม่ได้แจกถุงถุงยังชีพนะ แจกปิ๊กใช่ไหม แจกไอใช่ไหม บอกแล้วครับว่า เล่นอะไรนะเล่นนะพอสมควรครับอย่าให้มันเข้าตัว นะ อย่าให้มันเข้าตัวอย่าให้เขาตามทัน คุณคิดว่าคุณจะมาจับกระแสนี่ครับ กระแสแพทยสภาคุณก็เห็นว่าแพทยสภาแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างครับ หนีคนไข้มายก มาเป่านกหวีดไล่ นายกที่มาจากระบอบประชาธิปไตยนะคุณเห็นไหมล่ะ มันมีความเป็นธรรมมันมีความอคติในตัวหรือเปล่าครับคุณก็รู้อยู่ในใจอยู่แล้ว แต่คุณจะเอาเขาเรียกว่า เอาแสงไงเอาเครดิตไง แต่คุณก็ไปเอาเครดิตไปเคลมเนี่ยสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สิ่งที่ไม่สมควรที่จะไปเอาเครดิต เอาคิดว่าตัวเองจะได้เครดิตครับ แต่ปรากฏว่า พี่น้องประชาชนก็ส่ายหน้า มันไม่ได้หรอกครับ สิ่งที่คุณคิดว่ามันผิด เรื่องการหาเสียงก็แล้วแต่ครับ ยุทธศาสตร์พรรคเองก็มันก็ผิดมาตลอดครับไม่ใช่ว่ามันไม่ผิดครับ คุณจะมาขยี้อะไรล่ะครับ ถามหน่อยฮะ คุณจะมาขยี้อะไร ที่ ขยี้ชั้นสิบสี่นี่นะครับคุณก็ไม่ต่างกับจตุพรพรหมพันธ์คุณก็ไม่ต่างกับ ม็อบคปท คุณก็ไม่ต่างกับเสรี ไหนบอกว่าคุณเป็นคนรุ่นใหม่จะยกระดับสภาผู้แทนราษฎร จะไม่เอาตามอย่างใครแล้วจะอภิวัตเลยฮะ แต่ดูการกระทำแล้วมันไม่ใช่ครับ คุณยิ่งต่ำลงทุกวันทุกวันครับ การหาเสียงก็เดิมๆครับใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ไม่ได้โชว์นโยบายอะไรเลยครับไม่ได้พูดอะไรเลย มีแต่สิ่งเก่าๆการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยมันมาสามสิบปีแล้วโลม หรือพรรคประชาชนที่ฟังอยู่ครับ เขาจนเลิกมา หลังสุดเขาพูดถึงนโยบายว่าจะทำอะไรในพื้นที่ มันไม่ได้อะไรหรอกครับ สิ่งที่พวกพวกคุณคิด สิ่งที่พวกคุณหาเสียงอยู่ทุกวันนี้ครับ ถ้ามันได้ใจพี่น้องประชาชนถ้ามันถูกใจพี่น้องประชาชน อย่าว่าแต่สทเลยครับ สจก็ได้ สมาชิกจังหวัดเนี่ย มันก็ได้ครับ แต่ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนบอกว่ากูไม่เชื่อมึง มึงก็ด่าคนอื่นอยู่คมคมคม ว่าซื้อเสียง เล่นการเมืองแบบเก่าๆแต่ปรากฏว่าพวกมึงก็วนเวียนอยู่แบบนี้เหรอ ไม่มีอะไรพัฒนาดีขึ้นเลย เราวัดผลนะไม่ได้วัดผลจากสื่อมวลชนนะครับ การเลือกตั้งแต่ละครั้งแต่ละคราครับเขาวัดผลจากการเลือกตั้ง เขาวัดผลจากคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน วัดผลนะครับ แต่ได้คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนแล้วครับจะทำงานสำเร็จหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งนะ อย่าเข้าใจผิดครับ เดี๋ยวจะบอกว่าหนุ่มเสรภูมิกูก็ชนะมาแล้วไงเสียงข้างมากนะครับเสียงข้างมากยิงอยู่ครับยุทธศาสตร์ในการกรมอ่าเขาเรียกว่าการวิธี นะวิธีการที่จะตั้งรัฐบาลเขาตั้งกันยังไงประสบการณ์มีไหม connection มีไหม ไม่ใช่ไปหลอกชาวบ้านเขาบอกคะแนนเสียงครบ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  พอไปเลือกตั้งกันจริงๆครับ พอไปเลือกในสภาผู้แทนราษฎรครับเสียงไม่ครบครับ ใครผิดล่ะครับ ทั้งทั้งที่พรรคที่คุณด่าอยู่ทุกวันนี้ เขาก็ยกมือให้ทุกคนเขาไม่ได้งดออกเสียงเลยครับ คุณน่ะยิ่งกว่าคนเนรคุณอีกครับ หลายครั้งหลายคราที่เพื่อไทยเองพยายามที่จะผลักดันให้เป็นนายกรัฐมนตรี สมัยก่อน เพื่อไทยได้คะแนนมาที่หนึ่งครับเขาดันไม่ได้เขาก็ดันคุณเข้าไปครับมันก็ไม่ได้เป็นนายก เขาไม่มีบุญคุณเลยได้ไง บุญคุณเนี่ย ของพรรคเพื่อไทยที่ให้คุณมานี่ครับสองครั้งสามครั้งนี่ไม่มีบุญคุณเลยไง มีแต่คุณหรือไงครับ เวลาเขาเลือก นายกรัฐมนตรีถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายจริงๆครับเป็นนักการเมืองที่รู้แพ้รู้ชนะ คุณก็ต้องยกมือให้ครับ แต่คุณใช้คำว่า เขาไม่เอาคุณไปเป็นร่วมรัฐบาลตัวนั้นครับ มันไม่มีเหตุผลนี่ครับ คุณใช้วาทกรรมบอกว่าเขาตบัดสัตว์ นั่นเป็นวาทกรรมเป็นแนวความคิดของคุณ ไม่ได้เกี่ยวกับการเลือกตั้งนายก การเลือกนายกในสภาผู้แทนราษฎร ผมถึงบอกว่า ถ้าคุณกล่าวหาว่าเขาตบัดสัตว์คุณเนรคุณ ผมบอกเลยครับ พรรคประชาชนนี่คือพรรคเนรคุณ นะ ทั้งที่เขาเนี่ยครับ ร่วมหัวจมท้ายมากับคุณครับ คุณยังไม่ได้ให้อะไรเขาเลยนะ ผมต้องพูดอย่างนี้ครับ พรรคประชาชนยังไม่ได้ให้อะไรกับพรรคเพื่อไทยแม้แต่นิดเดียวเลยครับ มีแต่จะเอาจะเอา ที่เขาบอกว่าตกปลาในบ่อเพื่อนมันชัดเจนมากครับ ชัดเจนมาก ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ เล็บผมเห็น การ พูดออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นช่อไม่ว่าจะเป็นเท้ง รวมไปถึงธนาธร วันนี้ขอพูดเรื่องนี้สักทีเถอะ ว่าไอ้พวกนี้ครับ ถ้าเป็นหมา ก็เลี้ยงเสียน้ำข้าวครับ เออ เอาอย่างนี้เลยเนาะ เอาให้มันหนักเอาว่ากันไปอย่างนี้เลย เออ แต่นี่เป็นคนครับ เป็นพรรคการเมืองครับ ยังไม่รู้จักเลยครับ ว่าบุญคุณคุณเป็นยังไงครับ มีพี่มีน้องหรือเปล่า มีพรรคมีพวกหรือเปล่าครับ ทำพรรคการเมือง ไม่เข้าขึ้นกับใครเลยไม่เข้ากับใครเลยครับทั้งทั้งที่ว่าระบอบประชาธิปไตยก็คือรวมเสียงข้างมาก เพื่อให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ชัดไหมนะ เพื่อให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อได้บริหารประเทศชาติแต่มึงเนี่ยมึงบอกว่ามึงไม่จับมือกับใครเลย แต่ตอนนี้ เสียงอ่อนลงมาหน่อยนะครับ ด่าเขาเนี่ยบอกว่าไปจับมือกับเผด็จการ หลังๆไปเชียร์เผด็จการแล้วเห็นไหม พรรคสีน้ำเงินดีอย่างนั้น ดีอย่างนี้ครับทั้งทั้งที่มึงเห็นทนโทษอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรเขาจะฮุบประเทศอยู่แล้ว สันดาน แล้วไม่คิดเหรอครับว่า ไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ครับ มันระดับปล้นประเทศปล้นประเทศเลยนะ และยังเฉยครับ มันเล่นอยู่นี่ครับวนเวียนอยู่ ผมก็นึกว่ามีคนหลงอยู่ชั้นสิบสี่สองคนแค่นั้นจตุพรกับเสรี แต่ปรากฏว่ามันมีโลมอยู่ด้วยมีช่ออยู่ด้วย มีพรรคประชาชนหลายคนกับวนเวียนอยู่ชั้นสิบสี่นี่ครับ อเนจอนาถใจแท้ๆครับ ก็แล้วแต่จะคิดครับ แต่ห้ามใจห้ามใครไม่ได้หรอก ถ้าคุณคิดว่าทำถูกคิดว่าทำดีแล้วครับจะได้คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนทำครับทำ ทำครับ อย่าหนีไปไหนครับทำแบบนี้แหละครับ แล้วเราจะได้เห็นกันว่าสมัยหน้า จะเหลือสักกี่คนครับ แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ